เรื่อง คาถาดับความทุกข์ มีบทสวดมนต์พิเศษที่มีชื่อว่าอภิณหปัจจเวกขณะ เรียกว่าคาถาดับความทุกข์ อาจารย์ได้ตั้งชื่อเองว่าเป็นคาถาดับความทุกข์ ดับความทุกข์ที่ว่านี้ไม่ได้หมายความว่า จะไม่เจอความทุกข์กับกาย เช่นความแก่ความเจ็บ ความป่วยความพลัดพรากสูญเสีย แต่หมายถึงว่าเป็นคาถาดับความทุกข์ในใจ ทุกข์ทางกายนั้นเลี่ยงได้ยาก ไม่ว่าจะมีเงินมีทองมีอำนาจ มีเทคโนโลยีมากมายเพียงใดก็หนีความแก่ความเจ็บความป่วย รวมทั้งความตายไปไม่พ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้แปลว่าใจจะต้องมีความทุกข์ไปด้วย ทุกข์กายไม่สำคัญเท่ากับทุกข์ทางใจ สำนวนที่ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก จะบ่งบอกในตัวแล้วว่า ความทุกข์กายไม่เท่าไหร่ ทุกข์กายอย่างไรขอให้ใจไม่ทุกข์ก็พอ แต่ถึงแม้ว่ากายจะสบายแต่ถ้าใจเป็นทุกข์แล้วก็หมดกัน คนที่คิดทำร้ายตัวตน จำนวนมากมายเขามักจะมีความทุกข์ทางใจทั้งสิ้น เขามีความสบายกายแต่ว่าภายในเขามีความทุกข์คือใจของเขานั่นแหละ คนที่ทุกข์กายแต่ใจสบายไม่มีใครที่จะคิดทำแบบนี้ได้แน่ มีแต่สบายกายแต่ว่าทุกข์ใจเท่านั้นที่ทำได้ เพราะฉะนั้น ที่เรียกว่าเป็นคาถาดับความทุกข์ เพราะว่าถ้าเราเห็นชัดจริงว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น เมื่อเห็นทั้งสามข้อนี้ ถ้าเราเห็นจริงๆไม่ใช่แค่นึกเอานะ เรามีคาถาสามข้อนี้อยู่ในใจจะทุกข์ยาก ทุกข์ยากหมายความว่า ยากที่จะมีความทุกข์ เมื่อป่วยกายหรือว่าเวลาแก่ก็เห็นว่าเป็นธรรมดาใจก็ไม่มีความทุกข์ หลายๆคนเพียงแค่เห็นผมงอกหรือว่าผิวตกกระ หรือหน้าเป็นสิว หรือหนังเริ่มเหี่ยวย่น แบบนี้กับคนที่อายุ ยี่สิบ สามสิบ หรือบางที สี่สิบ ปี บางคนก็กินไม่ได้นอนไม่หลับทีเดียว เป็นเพราะอะไร เพราะเขาไม่เห็นว่าเป็นธรรมดาในความแก่ เรื่องของความเจ็บป่วยก็เหมือนกัน ถ้าเราเห็นความเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา แล้วตอนที่ยังไม่เจ็บป่วยเราระลึกอยู่เสมอว่า สักวันหนึ่งเราจะต้องเจอไม่มีทางหลีกเลี่ยงไปได้ เมื่อเราเตรียมใจเผื่อใจเอาไว้อย่างนี้ พอเวลาเจ็บป่วยจริงๆเข้ามา เราก็จะไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย ว่าทำไมต้องเป็นกับฉันทำไมต้องเป็นฉันด้วย คนจำนวนไม่น้อยพอพบว่าตัวเองเป็นโรค โดยเฉพาะโรคที่รักษายาก อย่างเช่นโรคมะเร็ง ก็โวยวายตีโพยตีพาย ทำไมต้องเป็นฉัน ถ้าเราเห็นชัดจริงๆแล้วว่า ความเจ็บป่วยนั้นเป็นธรรมดา ไม่สามารถจะล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ เพราะว่าใครๆเขาก็เป็นกันทั้งนั้น แทนที่เราจะบอกกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน เรากลับจะพูดกับตัวเองอีกอย่างหนึ่งว่า ทำไมจะเป็นฉันไม่ได้เพราะใครๆเขาก็เป็นกันทั้งนั้น ปู่ย่าตายายก็เป็นพ่อแม่ก็เป็น คนรอบๆข้างก็เป็นกัน ทุกวันนี้แต่ละคนนั้นจะต้องมีคนรู้จักอย่างน้อยหนึ่งคนที่เป็นมะเร็ง อาจจะรวมถึงเบาหวานไตวายโรคหัวใจอีกด้วย เราคิดว่าเราคงจะมีอย่างน้อยญาติหนึ่งคนละ ที่เสียชีวิตไปด้วยโรคเหล่านี้ แล้วเราจะพิเศษกว่าคนอื่นตรงไหนล่ะ อย่าไปอ้างว่าเรากระทำความดีไว้มากมายเราทำบุญไว้ให้ทานไว้เรารักษาศีลสม่ำเสมอ อ้างอย่างนี้อ้างไม่ได้ เพราะว่าแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ยังต้องอาพาธพระอรหันต์จำนวนไม่น้อยก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน หรือว่าอาพาธด้วยโรคร้ายก็มี แล้วเราเพียงแค่รักษาศีลธรรมดาธรรมดา แล้วเราจะอ้างคุณวิเศษว่า ฉันจะต้องไม่เป็นโรคร้ายนะ จะต้องไม่เป็นอะไรทั้งนั้น คิดเผื่อไว้ก่อนเมื่อเราท่องหรือว่าได้อ่านบทสวดมนต์อันนี้แล้ว อย่าแค่สักแต่ว่าอ่านพูดเฉยๆลองมันพิจารณาสักหน่อยแล้วท่องเอาไว้ ทีแรกๆท่องจำไว้ก่อนเรามีความแก่เป็นธรรมดาเราจะละเว้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาจะละเว้นความเจ็บป่วยไปไม่ได้เราจะต้องพลัดพรากจากของที่รักของชอบใจทั้งนั้น สิ่งนี้เราควรจะระลึกอยู่เสมอในยามที่เรายังไม่แก่ยังไม่เจ็บป่วย เรายังไม่เจอสิ่งที่พลัดพรากแต่ที่จริงมาถึงตอนนี้พวกเราทุกคนต้องประสบกับความแก่ไม่มากก็น้อย อายุสามสิบปีก็ถือว่าแก่ เมื่อเทียบกับคนที่อายุห้าขวบสิบขวบ คนเราทุกคนต้องเคยเจอความเจ็บป่วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าอาจจะยังเจ็บไข้ไม่รุนแรงนัก ทุกคนล้วนแต่เจอความพลัดพรากสูญเสียกันทั้งนั้น แม้ความพลัดพรากสูญเสียบางอย่างอาจจะหนัก แต่ให้เราระลึกว่าที่หนักกว่านี้ยังมีอยู่ยังรออยู่ข้างหน้า ควรจะนึกในใจว่าโชคดีที่เรายังไม่เจอหนักกว่านี้ แต่ก็อย่าประมาทเพราะที่หนักกว่านี้ยังมีอยู่อีก คนที่อยู่ใกล้ตัว คนที่เรารัก อาจจะไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่คู่ครอง บางทีอาจจะเป็นลูกเป็นหลาน ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กจะเสียชีวิตทีหลังเรานะ อาจจะไปก่อนเราก็เป็นได้ นี่ก็เป็นความพลัดพรากที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน พูดอย่างนี้ไม่ได้แช่งนะ แต่เป็นการเตรียมใจให้เราไม่ประมาท และหลายคนชะล่าใจ ไม่ได้คิดเผื่อไว้เลย ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่รอบตัวว่าเด็กๆลูกหลานของคนนั้นคนนี้ ก็มีการล้มหายตายจากไปเหมือนกัน หรือว่าคนนั้นคนนี้ก็สูญเสียคนที่ตนรัก นี่คือความพลัดพรากที่ต้องเกิดกับทุกคนอยู่แล้ว ในเมื่อยังไม่เกิดก็ถือว่าโชคยังดี แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าประมาท ให้เตือนใจเผื่อไว้ อาจจะเกิดขึ้นกับเราไม่วันใดก็วันหนึ่งทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าเราระลึกอยู่เสมอ พอมันเกิดขึ้นจริง เราจะรับมือกับมันได้ไหว อะไรเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราเตรียมใจทำใจไว้ล่วงหน้าแล้ว มันก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าเรายอมรับได้ว่ามันเป็นธรรมดาจะไม่ทุกข์เท่าไหร่นัก หลายๆคนรู้สึกว่าเป็นปกติด้วยซ้ำไป เมื่อเขาสูญเสียคนที่รักเพราะเขาเตรียมใจไว้แล้ว ความทุกข์ของคนส่วนใหญ่ เป็นเพราะว่าทำใจไม่ได้ยอมรับไม่ได้ แล้วคนเรามักจะมีเหตุผลว่าไม่น่าเกิดขึ้นกับฉันเลย มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมาก เธอออกกำลังกายเป็นประจำ ว่ายน้ำเล่นโยคะ จ็อกกิ้ง แล้วอาหารการกินก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นสารเคมี กินอาหารชีวจิต หรือแมคโครไบโอติก สิ่งเสพติดต่างๆก็ไม่มีแตะเลย แม้กระทั่งน้ำอัดลม อาหารที่บำรุงสุขภาพที่ช่วยกำจัดพวกอนุมูลอิสระต่างๆ ก็ซื้อมารับประทาน อะไรทั้งหลายเหล่านี้ ก็ไปสรรหามาไว้ ด้วยความเชื่อที่ว่าเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วไม่เป็นโรคร้าย ครั้นเมื่อถึงเธอมีอายุห้าสิบปี ปรากฏว่าเธอไปตรวจพบมะเร็ง หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็ง มะเร็งปอดด้วย ทั้งที่ไม่ได้สูบบุหรี่เลย เธอช็อกทีเดียว ไม่ได้ช็อกอย่างเดียว เธอโกรธอีกด้วย ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันอุตส่าห์ดูแลสุขภาพมาอย่างดี คนที่กินเหล้าสูบบุหรี่ทำไมไม่เป็น ฉันอุตส่าห์ดูแลอย่างดี สุขภาพทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก ถูกหลอกให้กินอาหารที่ดีๆเป็นชีวจิตบ้างอะไรบ้าง ซื้อยาซื้ออาหารเสริมมากินมากมาย มีความโกรธยอมรับไม่ได้ พอโกรธแล้วไม่รู้จะโทษใคร ก็ระบายใส่หมอ ใส่พยาบาล ใส่คนรอบๆข้าง ที่เจ็บป่วยไม่มีความสุขเลย ทั้งๆที่ทุกขเวทนาความเจ็บความปวดยังไม่ออกฤทธิ์มากมาย แต่ว่าใจมันยอมแล้ว มันมีความทุกข์มากเพราะยอมรับไม่ได้นั่นเอง แล้วเธอก็ไม่มีความสุขตลอดมา ทั้งๆที่เวลาที่เหลือก็น้อยลง แทนที่จะใช้เวลาที่มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์ ไหนๆเมื่อเกิดมาทั้งทีก็ควรจะได้พบกับความสุขบ้าง ยิ่งเวลาเหลือน้อย ก็ต้องยิ่งใช้เวลาให้มีความสุขมากขึ้น เธอกลับปล่อยให้แต่ละเวลาจมอยู่กับความเศร้าโศก ความโกรธ ความแค้น ซึ่งยิ่งทำให้โรคร้ายลุกลามเร็วเข้าอีก ตอนก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนั้นก็ทุรนทุราย ไม่ยอมรับในความจริงข้อนี้ ก็คงต้องไปแบบไม่ดีเสียแล้ว เพราะว่าไม่สามารถจะทำจิตให้สงบลงได้เลย เพราะเธอไม่ยอมรับ ฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นจากการที่ยอมรับว่ามันต้องเกิดขึ้นแล้ว บ่นโวยวายตีโพยตีพาย ทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร หรือทำให้ดีกว่านั้น ทำให้เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาเสีย คนที่ดูแลสุขภาพดีก็อาจจะอายุสั้นได้ คนทำความดีก็อาจจะต้องเสียชีวิตก่อนคนที่ทำความชั่วก็ได้ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่มีเหตุปัจจัยเกี่ยวข้องมากมาย ยากที่มนุษย์เราจะหาคำตอบได้ว่าทำไมคนดีถึงต้องจากไปก่อน สิ่งนี้ก็อาจจะโยงไปถึงเรื่องชาติก่อนชาติที่แล้ว หรืออาจจะเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่เราบอกไม่ได้ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทำให้เรารู้มากขึ้นเรื่อยๆว่ามีเหตุปัจจัยมากขึ้น แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรายอมรับว่ามันเป็นธรรมดาได้ ถึงเวลามันเกิดขึ้น ใจก็ไม่มีความทุกข์ เจ็บป่วยก็รักษาไปตามเหตุตามปัจจัยที่เกิดขึ้นนั้น ความพลัดพรากสูญเสียก็เหมือนกัน เมื่อพลัดพรากสูญเสียไปก็เตือนใจแล้วว่าสักวันหนึ่งก็ถึงคราว เวลาของเรานับถอยหลังขึ้นทุกวันทุกวัน ทุกเวลาทุกนาที เพราะฉะนั้นเร่งกระทำความดีเสีย หรือเวลามีความพลัดพรากสูญเสียที่เป็นทรัพย์สมบัติ ก็ถือว่าเขามาฝึกมาสอนให้เรารู้จักปล่อย รู้จักวาง การปล่อยวางสำคัญยิ่ง เพราะถึงที่สุดแล้วต้องปล่อยวางกันทุกอย่าง คนเราเมื่อจะจากโลกนี้ไปเอาไม่ได้สักอย่างติดตัวไป ยกเว้นความดีกับความไม่ดีเท่านั้นแหละ แม้แต่ร่างกายแม้แต่ลมหายใจ แม้แต่คนที่รักทรัพย์สมบัติมีกี่อย่างโฉนดที่ดินมีร้อยแปลงก็ต้องปล่อยต้องวางให้หมด เพราะว่าถ้าไปยึดเอาไว้ทำใจไม่ได้ทรัพย์สมบัติก็จะทำให้ตัวตนที่จะต้องจากไปนั้นไม่สงบ คอยเป็นห่วงดิ้นรนนึกถึงมันตลอดบางทีเมื่อจากไปแล้วก็ยังไม่ยอมซะอีก อาจารย์เคยไปเยี่ยมคุณยายคนหนึ่ง ไม่รู้จักเขาหรอกแต่ว่ามักจะพาผู้คนไปเป็นจิตอาสาเยี่ยมคนป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆก่อนไปเยี่ยมนั้นหมอก็มาบอกว่าคนไข้คนนี้อาการหนักแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็บอกให้คุณยายปล่อยวางเสีย ปล่อยวางเรื่องลูกๆหลานๆพอบอกให้ปล่อยวางเรื่องทรัพย์สมบัติคนยายคนนี้เขาทำหน้านิ่วคิ้วขมวดเลย เหมือนกับไม่ยอมรับนั่นคือหนึ่งวันก่อนที่อาจารย์จะไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมตอนบ่าย ก่อนไปเยี่ยมหมอก็บอกว่าเมื่อตอนเช้ามีเพื่อนบ้านกระหืดกระหอบมาเยี่ยมยาย เพื่อนบ้านบอกว่าที่มาเยี่ยมเพราะว่ายายไปหาแกไปทวงเงินแก ยืมเงินไว้หลายปีแล้ว เขาไม่คืนสักทีตัวอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าส่งจิตไปหา เห็นยายคนนี้มาทวงเงินยังไม่ทันต้องจากโลกนี้ไปเลยแต่ว่าส่งจิตไปแล้ว ก็เลยรีบเอามาคืน แสดงว่าแกห่วงเรื่องเงินมากมายเรื่องหนี้เรื่องสินก็มีอีกถึงแม้จะเสียชีวิตอยู่แล้วก็ยังไม่ยอมปล่อยวางหวงเงินแบบนี้ คนเราเวลาจะจากโลกนี้ไปควรทำใจให้สบายๆปล่อยวาง เงินจะมีมากมีน้อยก็ช่าง เพราะถ้าไปห่วงตอนนั้นจิตก็จะไม่สงบทุรนทุรายเมื่อจากไปก็ไปอบาย มีเรื่องเล่ามากมาย เป็นประเภทว่าคนหวงทรัพย์นี่แหละแล้วเมื่อจากไปก็ไปวนเวียนอยู่แถวนั้นในสมัยพุทธกาลก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนรวย ก่อนที่จะเสียชีวิตก็นึกถึงทรัพย์สมบัติพอเสียชีวิตไปปุ๊บไปเกิดเป็นสุนัขเฝ้าสมบัติวนเวียนอยู่ในบ้านนั้นเพราะหวงเงินมากเพราะปล่อยให้เงินมาเป็นนายเหนือตนเองแทนที่จะได้ไปสู่สุคติ เงินทองที่มีแทนที่จะใช้เพื่อทำประโยชน์ทำความดีเพื่อหนุนส่งให้ตนเองนั้นไปสู่สุคติ ไม่เพียงแค่สุขสบายในชาตินี้เท่านั้นแต่ว่าไปเสวยสุขสมบัติในภพหน้าอีกด้วย แต่เพราะหวงแหนเงิน ยอมให้เงินมาเป็นนายสุดท้ายก็ไปเกิดเป็นสุนัขเฝ้าทรัพย์สมบัตินั้นไป ในสมัยพุทธกาลนั้นอีกมีพระบางรูปก็เป็นห่วงจีวรใหม่ที่ตนเพิ่งได้รับมา สมัยก่อนจีวรเป็นของหายากมาก จึงมีประเพณีทอดผ้าป่าทอดกฐิน สิ่งนี้เป็นเรื่องของผ้าทั้งนั้น เพราะว่าผ้าหายาก ผ้าปกติก็ต้องไปเก็บมาจากป่าช้าสุสานต่างๆ พระองค์นี้เมื่อได้จีวรใหม่มาก็ถือว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ห่มจีวรนั้นเลย ท่านก็เกิดมรณภาพก่อน จิตนึกถึงจีวรก็เลยไปเกิดเป็นเลนอยู่ในจีวรนั้น แบบนี้ก็เรียกว่า ยอมให้จีวรมาเป็นนายเหนือจิตใจของตน ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราเจอความพลัดพรากสูญเสีย ให้ถือว่าเขามาฝึกให้จิตใจเราต้องปล่อยวาง เพราะว่าวันข้างหน้าจะต้องเจอหนักกว่านี้ หรือวันหน้าจะต้องปลดปล่อย ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราคิดแบบนี้ได้ ก็ทำให้เรานั้นมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น ถึงเวลาที่จะต้องเจอความพลัดพราก ก็เป็นเรื่องธรรมดา สุดท้ายการต้องจากโลกนี้ไป ก็ต้องพิจารณาหรือระลึกอยู่สม่ำเสมอ ว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา จะละเว้นความตายไปไม่ได้ ระลึกอยู่เสมอไม่ใช่การแช่งนะ เป็นการระลึกเพื่อที่จะทำให้เรานั้นกลัวน้อยลง แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับมัน ความตายนั้นถ้าเรากลัวมัน มันก็ยิ่งมีอำนาจเหนือเรา ที่จริงถ้าคนที่เข้าใจในเรื่องนี้ดี เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวตาย เช่นเดียวกับความแก่ไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวความแก่ ความเจ็บก็เช่นเดียวกัน ไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวความเจ็บ เพราะถ้ากลัวเจ็บเมื่อไหร่จะหนักกว่าเดิมซะอีก เคยสังเกตไหม คนที่กลัวเข็มฉีดยา พอโดนเข็มจิ้มเข้าไปที่แขนหรือที่ลำตัว ก็พบว่าจะเจ็บกว่าคนที่ไม่กลัวเป็นสามเท่าทีเดียว คนไม่กลัวเข็ม เขาเจ็บแค่หนึ่งส่วน ส่วนคนที่กลัวก็จะเจ็บสามส่วนทีเดียว ส่วนแรกนั้นเป็นเรื่องของความเจ็บกาย อีกสองส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเป็นความเจ็บใจหรือความเจ็บปวดในใจ ความเจ็บจึงไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวเจ็บ โรคไม่น่ากลัวเท่ากับความกลัวโรค ที่เรากลัวเพราะว่าไม่ค่อยไปนึกถึงมันเท่านั้นแหละ เราประมาทคิดว่าเรายังมีอายุอีกนาน เวลานึกถึงทีไรก็รู้สึกวูบขึ้นมาในใจ ก็เลยปัดมันทิ้งเสีย ยิ่งพิจารณานึกถึงมันบ่อยๆ นึกถึงบ่อยๆเข้า จะเป็นการเจริญมรณสติก่อนนอนก็ยิ่งดีทีเดียว หรือว่าเป็นการระลึกถึงทุกครั้ง เวลาที่เราเดินทางไกลๆ จะทำให้คุ้นเคยกับมันได้ แล้วเวลาได้ยินว่าคนนู้นคนนี้จากไปแล้ว ก็มาเตือนใจเราว่าสักวันหนึ่งก็ถึงคราวของเราบ้างละ ทีนี้จะทำให้เราเห็นว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดา ตอนที่ยังไม่จากไปก็เตือนใจไว้ แล้วก็จะได้อาศัยความนี่แหละ เป็นตัวกระตุ้น ให้เรานั้นเร่งกระทำความดี สตีฟ จ็อบส์ซึ่งเป็นคนที่ผลิตโทรศัพท์มากมาย เป็นคนต่างชาติก็จริง แต่เขาเป็นคนที่ฉลาด ตอนที่เขาเป็นมะเร็งตับอ่อนอยู่นั้น เขาเคยพูดไว้ว่า การระลึกนึกถึงความตายของตัวเขาเองนั้น เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เขาสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตได้ แล้วเวลามีความทุกข์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าทุกข์เพราะความทะเยอทะยาน ทุกข์เพราะความคาดหวัง ความสำเร็จ หรือหน้าแตกเวลาล้มเหลว หน้าแตกเวลาผิดหวัง ความรู้สึกความทุกข์เหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือหายไปเลย เมื่อนึกถึงสิ่งที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ที่จะเกิดกับตัวตนของเขา คือคนเราพอนึกถึงความตายเมื่อไหร่ ความทุกข์ที่มีจะกลายเป็นเรื่องเล็ก ทุกข์เพราะเงินหาย ทุกข์เพราะที่ดินถูกโกง ทุกข์เพราะถูกต่อว่าด่าทอ พวกนี้แหละเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย ในขณะเดียวกันเมื่อถึงเวลาจะต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ ก็ทำใจยอมรับได้เป็นมิตรกับความจริงนี้ มาเลยเราพร้อมแล้ว เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วอยู่เสมอ เพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย และเมื่อระลึกถึงสี่ประการนี้ได้ พอมันเกิดขึ้นมากับตัวตนเรา ไม่ว่าจะเป็นความแก่ความเจ็บความพลัดพรากสูญเสีย แม้กระทั่งความตาย ใจไม่มีความทุกข์ อาจารย์จึงเรียกว่าคาถาดับทุกข์ จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ